นะอีกคดีหนึ่งก็คุณเป็นคน ฆ่าเด็กใช่ไหมพาเด็กขึ้นบนบนเขาใช่ไหมแล้วเล่าเด็กไปทิ้งไว้จนตาย ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำเอ้า แล้วคุณไม่ได้ทำแล้วใครทำล่ะ อ่าทำไมคุณให้การอย่างนั้นน่ะอ๋อไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมต้องขับรถเข้ากรุงเทพก่อนหาทนายก่อนนะครับ ผมไม่ได้ทำนะครับคือทนายมันมีหลายสาย ทนายสายยาก็นี่ก็ก็ช่วยพ่อค้ายาเพราะเงินดีทนายปลอมเอกสารก็อันนี้ก็รับจ้างปลอมเอกสาร เอ่อรับจ้างทำพยานหลักฐานเท็จนำสืบเท็จพวกนี้ก็จะรวยครับเพราะอะไรเพราะ ไม่ต้องว่าความปลอมอย่างเดียว นะครับส่วนทนายคลายทุกข์เนี่ยมันมันว่ากันตรงไปตรงมาใครทำผิดมาหาผมก็มึงทำหรือเปล่าทำก็รับติดคุกไป นะกูก็ช่วยมึงเต็มที่คือทำยังไงให้ให้มึงรับสารภาพแล้วก็ศาลลดโทษเยียวยาผู้เสียหายไปขอโทษ นะครับ ไม่ใช่ว่าไปฆ่าเด็กตายฆ่าเมียตาย อะไรต่างๆนะอ้าวเอ่อยังไปกล่าวหาผู้เสียหายอีกหาว่าฆ่าตัวตายเองอะไรเงี้ยไอ้แบบนี้ศาลก็ไม่ให้ประกันตัวแล้วนะ อ่าเพราะอะไรถ้าประกันตัวออกมาแม่งก็หนีตอนแรกบอกรับสารภาพ พอทนายมาเยี่ยมปุ๊บแม่งบอกอะไรปฏิเสธศาลศาลก็ต้องคิดแล้วชิบหายปล่อยไปแม่งก็หนีอย่างงี้เพราะตอนแรกแม่งรับสารภาพพอตอนหลังมีทนายไปเยี่ยมบอกว่าเฮ้ยกูไม่ได้ทำเมียกูมีดแทงอกตายเองอ้าวอย่างเงี้ยสมมุตินะนี่นี่ผมพูดทั่วไปไม่ได้หมายถึงใครนะ นะไอ้พวกไอ้ชักชวนคนเล่นการพนันอีกตอนแรกก็บอกว่าอะไรเนี่ยเออเออผมหนูเป็นคนชักชวนเล่นการพนันครับ แต่พอได้ทนายใหม่ทนายดังครับค่าแรงดีครับ อ๋อไม่ไม่ไม่นะครับอ่าอ่าหนูไม่ได้ชักชวนคนเล่นการพนันนะชวนคนไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่ได้ชวนเล่นหวยใต้ดินไปแล้วแม่งนะเห็นนะ เห็นนะพอได้ได้ทนายมานะ โอ้ทนายพาออกทีวีเลยนะ เอ่อนะครับสักพักไปแจ้งความแล้วเออเพจปลอมหมดนะนะ เพจต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยเพจปลอมไม่ใช่ของหนูครับ นะที่ปักปักปักลิงก์การพนันอะไรไม่ใช่ของหนูเลยของคนอื่นปลอมปลอมของหนูไปทั้งนั้นอ่ะเห็นนะ เนี่ยครับทนายทนายมันมีหลายแบบครับทนายทนายคุณธรรมสูงกับทนายสายปลอมเอกสารทนายสายโจรทนายสายยามีเยอะมันเยอะ แต่ไม่หมดอ่ะ เข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์กันว่าทนายสายโจรทนายมหาโจรทนายปลอมเต็มไปหมดครับในเมืองไทย คนพวกนี้ ไอ้พวกนี้จะรวยครับรถแพงบ้านราคาหรูใส่เสื้อผ้าโอ้โห อืมทนายของลุงพลเงียบไปไหนนะไม่รู้ไม่รู้เลยผมไม่รู้นะ ไม่รู้ไปไหนไม่รู้ ลองไปถามลุงพลดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องถามลุงพล ยืมนาฬิกาเพื่อนมาคืนหรือยังครับลุงไม่รู้ต้องถามลุงดู พอถามว่านาฬิกาเพื่อนคืนยังไม่รู้ ไม่รู้นะครับนะ นะครับแต่เป็นคนฉลาดไม่ใช่คนโง่หรอกบางคนบอกอะไรว่าแกโง่ยังไม่รู้ทุกเรื่องไม่ใช่หรอกฉลาด พอตอบไม่รู้ปุ๊บไงเขาก็ไม่อยากจะถามต่อแล้วตอบอะไรมันก็ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้นะครับมันเป็นคนฉลาด บางคนบอกว่าลุงลุงเป็นคนโง่ไม่ใช่หรอกแกฉลาด พอตอบไม่รู้แล้วมึงจะถามอะไรกูอีกนะ นะจะถามต้องหาอะไรล่ะ มึงจะถามต้องหาอะไรล่ะอ่านะครับถามไปถามมาเดี๋ยวแม่งจะแดกซะนี่นะครับเนี่ยทำท่าทำทางแม่งจะแดกผู้สื่อข่าวแล้วหัวเหอโอ้โห นะ มึงจะถามต้องพาแล้วนะ ถามกับดีไม่ถามถามเอาพ่องเลยเลยนะยังเลยนะยังนะนะ ของยังไม่ขึ้นนะแน่นะอืมอืม อาจารย์ครับพูดถึงผอ.โรงพยาบาลหน่อยโอ้โหนะครับไอ้นี่ก็ชั่วชิบหายเลย นะไปเรียกเงินใต้โต๊ะ คนก็มาประมูลงานเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์เสือกไปเรียกเงินเขาไถเขาจนได้ไถเขาจนไม่ไหวอ่ะสุดท้ายก็ไปเรียก หน่วยงานเขาเรียกว่าปปปตำรวจ นะจับคาหนังคาเขาสมน้ำหน้าแม่ง คนละยำ เป็นข้าราชการแล้วเนี่ยนะทุจริตต่อหน้าที่รีดไถประชาชนไอ้พวกนี้เขาเรียกไอ้ระยำนะสมน้ำหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเจอตำรวจข้าราชการนักการเมืองรีดไถเงินนะครับ ก็บอกผมก็ได้เดี๋ยวผมพาไปที่ปปปตร แล้วก็วางแผน แล้วก็เอาเงินไปล่อซื้อจับแม่งคาหนังคาเขาเลยทั้งตำรวจทั้งทนายทั้งอัยการทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐ หน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่แม่งชอบเรียกเงินเรียกทองวิ่งเต้นล้มคดีเนี่ย นะ ล่อซื้อจับแม่งเลยครับ พวกตบทรัพย์พวกอะไรทั้งหลายเนี่ยเอามันติดคุกให้หมดบอกผมเลยผมพาไปเลยครับ จับมันครับพวกชั่วมันจะได้หมดไปจากแผ่นดินไทยจุกรู้ ดาราดังๆเนี่ยไปจ้างทนายคดียาเสพติดอ่าเป็นไงศาลชั้นต้นยกอ่านะพอศาลอุทธรณ์ไงจำคุกตลอดชีวิต ลดโทษเหลือสามสิบสามปีสี่เดือนสุดท้ายต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศแต่ค่าทนายได้ไหมได้รวยก็เป็นแถวเลยโอ้โหแต่ลูกความเป็นไง ติดคุก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเพจทนายคลายทุกข์เนี่ยเป็นเพจที่ตรงไปตรงมามึงทำผิดมึงก็รับโทษไปติดคุกไป นะจะมาให้กูปลอมเอกสารเบิกความเท็จไปเคลียร์ตำรวจนะไปคุยกับผู้การคุยเฮ้ยคุยกับผู้กำกับเปลี่ยนสำนวนได้ไหมอ่าบิดสำนวนซื้อสำนวนรู้สำนวนล่วงหน้าไอ้พวกนี้เขาเรียกสายโจร อืมนะครับ ไม่ผิดมารยาทหรือคะก็ ก็พวกสายโจรก็ต้องผิดมารยาทแต่ก็ต้องมีหลักฐานไปเล่นมันไงนี่แหละมันเป็นอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้จะรวย นะ นะครับ วันนี้จานของขึ้นพูดได้สะใจดีมากเอาขอบคุณครับ จริงๆผมผมของไม่ค่อยขึ้นนะนะครับอืมเพราะมันจะหกสิบแล้วขึ้นไม่ไหวแล้วนะ นะ อ่าใครอยากถามอะไรก็ถามมาโอ้จากลาวก็มี โอ้โหไปทั่วเลยเนี่ย สบายดี เอฟ ซี จากสปปลาวอ๋อสบายดีก็คือสวัสดีผมเคยไปสอนที่ประเทศลาวไปสอนให้กับ ไอ้อะไรวะไอ้ไอ้โทรศัพท์ ลาวโทรคม ไปสอนที่หอประชุมแห่งชาติลาวมาแล้วไปมาหลายวัน งั้นก็แสดงว่าเงินมันซื้อได้ทุกอย่างเออนะ นะครับถ้ามีเงินก็ผลคดีมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ถ้าเราไปเจอทนายสายโจร นักวิ่งเต้นล้มคดีมาเจอกับตำรวจบางคน รับเงินรับทองคดีมันก็เพี้ยนได้เป็นไปได้คนชั่วมันก็ต้องมีในทุกวงการ ทนายโจรก็มีตำรวจโจรก็มีแต่มันมีส่วนน้อย คนพวกนี้ก็จะร่ำรวยครับโอ้โหดูดูใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวแม่งรองเท้ากางเกงใน นะรองเท้าแม่งก็ต้องแบบระดับกุชชี่หัวเข็มขัดเออเมสเสื้อแม่งต้องตาจระเข้ คนพวกนี้รถเลิศแม่งต้องหรูว่าเกินฐานะแม่ง คือร่ำรวยอ่ะผิดปกติอืมพวกนี้อืม ใครอยากถามถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำนะครับ ถามเลยครับ อาจารย์ครับมีคนแอบอ้างช่องอาจารย์ครับเหรอมีอ่ะ อ๋อคุณเสรีนะช่วย inbox มาหน่อยเดี๋ยวใครแอบอ้างช่องผม เดี๋ยวผมจะได้เอาตำรวจไปจับ นะ อืมทำไมทนายสายโจรจึงรวยเอารวยเอาไม่ติดคุกก็เพราะอะไรเพราะมันก็มีตำรวจดูแลเนี่ย ไปไหนมาไหนมันก็มีตำรวจระดับนายพลตำรวจโทพลตำรวจเอกพลตำรวจตรีถ่ายรูปคู่ นะไปทำบุญทำทานอะไรต่างๆนะคนก็ต้องคิดว่ามันเส้นใหญ่โอ้โหยกหูหวัดดีครับ หวัดดีครับพี่อ่าอะไรต่างๆนะนะฮะมันก็ อาศัยแบบใกล้ชิดนายตำรวจผู้ใหญ่บ้าง เอาไปอ้างหากินหาทาง ที่เผารถตำรวจอาจารย์คิดว่าเป็นมือที่สามหรือเปล่าเป็นไปได้หมด มันเป็นไปได้หมดอ่ะ นะการที่จะบอกว่าใครเป็นคนเผามันต้องมีพยานหลักฐานพิสูจน์ นะสมัยก่อนเสื้อแดงประท้วงแถวราชประสงค์ก็บอกเสื้อแดงเผาเซ็นทรัลสุดท้ายแล้วมันใช่ไหมล่ะ นะศาลตัดสินว่าไงอ่ะมันต้องมีพยานหลักฐาน บางคนอาจจะแต่งตัวหรือไปรวมอยู่ในกลุ่มม็อบแล้วเผาก็ได้ มันเป็นไปได้หมดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะไปโอ๊ยนะ ไม่มีใครหรอกนอกจากม็อบอะไรเงี้ยไม่ได้เราไม่รู้คนที่มาแฝงตัวอยู่ในม็อบก็มี ม็อบก็ได้มันเป็นไปได้หมดมือที่สามตีนที่สี่อะไรเป็นไปได้หมด อาจารย์เดชาทำไมตรวจโควิดทำไม ไอ้เครื่องตรวจโควิดทำไมแพงจังซื้อมาสี่สิบ ขายสองร้อยห้าสิบจริงหรือเปล่าไม่รู้ต้องถามรัฐบาล ถ้าคุณมีหลักฐานว่ารัฐบาลโกงหรือข้าราชการโกงคุณก็เอามาเดี๋ยวผมช่วยแฉให้ เนี่ยมาออกรายการได้เลยครับรายการเราเนี่ย นะเอ่อออกรายการได้เต็มที่เลย ต้องมีหลักฐานเอาไปกล่าวหาอะไรอะไรไม่ได้อะ มีหลักฐานเอามาเลยจัดให้ นะถ้าทนายคลายเครียดอาจจะไปเจอพวกทนายปลอมเอกสารเนี่ยมันอย่างนี้ก็มีทนายปลอมเอกสาร ปลอมบัตรบัตรประจำตัวตำรวจนะทนายเบิกความเท็จอันนั้นคนละช่องกัน เอ่อถ้าใครเป็นโจรเป็นอะไรพวกค้ายาก็ต้องไปช่องเขาเรียก ช่องทนายสายโจรจุกรู อันนั้นก็เรียกว่าขวัญใจโจรนะครับ นะครับตอนแรกโจรรับสารภาพเขาตาย นะทนายไปเยี่ยมบอกว่าผมให้การปฏิเสธ ผู้เสียหายใช้มีด แทงตัวเองจนเสียชีวิตครับอ๋อครับ นะครับนะครับอันนี้เขาเรียกสายโจรนะนี่ที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครนะ ตอนแรกก็ข่าวออกบอกนะอ๋อผมฆ่าเมียตายครับ นะครับเนื่องจากว่า ทะเลาะกันเรื่องความหึงหวงครับ แต่พอสักพักไปเจอพวกทนายสายโจรสายปลอมเอกสารครับอพอไปเยี่ยมเสร็จเรียบร้อยครับผู้สื่อข่าวไปถามคุณฆ่าเมียตายไหม เออ เออผมให้การปฏิเสธนะผมขอให้การชั้นศาลตอนนี้ผมไม่สะดวก นะ เมียผมเนี่ยได้เอามีดเนี่ยลาแทงตัวเองตายครับอ๋อนะครับนี่แหละครับนี่เขาเรียกทนายสายปลอมเอกสารทนายสายโจร ที่ผมพูดนี่หมายถึงทั่วไปนะ